ช่วง Better to Know
สำหรับขากรรไกรนะคะ ในใบหน้าเราเนี่ยจะมีขากรรไกรบนกับขากรรไกรล่างนะคะ ที่เราเห็นก็คือตัวขากรรไกรบนก็คือส่วนบนตรงนี้ที่มันมีฟันบนงอกลงมา ส่วนขากรรไกรล่างก็คือตำแหน่งฝั่งของฟันล่างเรานั่นเองนะคะ ทีนี้ตรงขากรรไกรที่มักจะค้างเนี่ยมันก็มักจะเป็นตรงตำแหน่งนี้คือหน้ากกหูนะคะลักษณะของขากรรไกรบนกับขากรรไกรล่างเนี่ยเวลาเขาทำงานต่อเนื่องกันนะคะ ตรงข้อต่อมันจะเป็นลักษณะนี้คือขากรรไกรบนจะเป็นลักษณะนี้ขากรรไกรล่างจะเป็นลักษณะนี้ แล้วพอเรามีการอ้าปากหรือขยับปากเนี่ยเขาก็จะเหมือน gliding หรือว่าเคลื่อนตัวประมาณนี้เป็นที่ข้อต่อ ค่ะสาเหตุของขากรรไกรค้างเนี่ยส่วนใหญ่ขากรรไกรเวลาค้างค่ะ ก็คือเกิดจากการที่พอเขาเคลื่อนตัวอย่างนี้แล้วเขาเผลอหลุดออกมาจากเบ้า พอเขาหลุดออกมาจากเบ้าก็จะประมาณนี้ ส่วนใหญ่ก็มักจะหลุดออกมาทางด้านหน้า เป็นความเสี่ยงที่เยอะที่สุดนะคะ เหมือนเวลาเราไหล่หลุดอย่างเงี้ย ไหล่เราก็จะติดอยู่ท่านั้น อันนี้ก็เหมือนกันพอขากรรไกรล่างหลุดออกมาจากขากรรไกรบน ก็จะติดอยู่ท่านี้แล้วไม่สามารถเอากลับเข้าไปได้ใหม่นะคะ สาเหตุส่วนใหญ่ในคนทั่วไปปกติที่ไม่มีโรคประจำตัวเนี่ยก็มักจะเกิดจากการอ้าปากกว้างเกินไป หรือว่าหัวเราะด้วยการอ้าปากกว้างเกินไปก็จะทำให้ตัวข้อเนี่ยมันห่างจากกันเยอะ มันก็มีโอกาสที่จะหลุดมาข้างหน้าได้ง่าย แต่ว่าคนอื่นๆที่มีโรคประจำตัวทางเนื้อเยื่อ เพราะว่าจริงๆข้อตรงนี้มันจะมีกล้ามเนื้อกับเส้นเอ็นคลุมอยู่เพื่อป้องกันไม่ให้เขาเคลื่อนหลุดออกมาข้างหน้าอยู่ละ แต่ในคนที่เป็นโรคของเส้นเอ็นหรือว่าโรคคอลลาเจนอะไรที่ผิดปกติเนี่ยก็มีโอกาสที่จะหลุดได้ง่ายกว่าคนทั่วไปค่ะถ้าเกิดเราเจอเพื่อนเราหรือว่าคนที่อยู่ข้างนอกเราพบเห็นว่าเขาขากรรไกรค้างก็คือเขาไม่สามารถหุบปากได้หลังจากที่อ้าปากกว้างเป็นเวลานานเนี่ยการปฐมพยาบาลเบื้องต้นจริงๆไม่มีอะไรก็คือแนะนำให้เขามือปิดปากหรือใส่แมสก็ได้นะคะแล้วก็มาโรงพยาบาลเพราะว่าบางคนเนี่ยพอขากรรไกรค้างแล้วเขาจะตกใจมากพอตกใจกล้ามเนื้อบริเวณรอบๆขากรรไกรจะหดเกร็งมากพอหดเกร็งเนี่ยจะทำให้ความปวดเพิ่มมากขึ้นแล้วก็โอกาสที่มันจะกลับเข้าสู่เบ้าง่ายเนี่ยก็จะน้อยลงค่ะเมื่อมาถึงโรงพยาบาลเวลา คนไข้ที่มีขากรรไกรค้างเนี่ยสิ่งที่หมอจะทำอย่างแรกก็คือพูดปลอบประโลมเขาก่อนนะคะ <laughs> ให้เขารู้สึกว่าการขากรรไกรค้างเนี่ยไม่ใช่อาการรุนแรงนะคะแล้วก็พอเขาหายตกใจเนี่ยตัวกล้ามเนื้อบริเวณนี้ก็จะหดตัวน้อยลงอาการปวดก็จะลดลงนะคะทีนี้วิธีการที่จะดึงให้เข้าที่เนี่ยมันมีได้หลายวิธีส่วนใหญ่วิธีโบราณที่เขาใช้กันเนี่ยก็คือจะเป็นการดึงลงแล้วก็ดึงเข้าให้มันเข้าที่ของมันเองซึ่งวิธีการนั้นเนี่ยจำเป็นต้องให้ยาลดอาการปวดเช่นกลุ่มยามอร์ฟีนหรือว่าเฟนตานิลแล้วก็ให้ยาทำให้เขารู้สึกหลับสลึมสลือนิดหน่อยพวกยานอนหลับแบบฉีดนะคะเข้าไปเพื่อให้กล้ามเนื้อพอเขาหลับเนี่ยกล้ามเนื้อบริเวณนี้ก็จะหย่อนลงแล้วก็จะทำให้ดึงเข้าได้ง่ายขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับคนที่ไม่เคยเป็นขากรรไกรค้างจริงทุกคนก็มีโอกาสเป็นได้หมดก็พยายามให้หั่นอาหารชิ้นเล็กๆอย่าอ้าปากกว้างเกินไปแล้วก็เวลาหัวเราะก็ให้ระวังตัวนิดนึงอย่าหัวเราะโดยการอ้าปากกว้างเกินไปอะค่ะเพราะว่าทุกคนมีโอกาสที่จะเป็นขากรรไกรค้างได้
ช่วง Better to Know.